សម្ដេចសូមសម្ដេចជួយខ្ញុំគ្រួសារខ្ញុំសម្ដេចសម្ដេចតេជោហ៊ុនសែនសម្ដេចធិបតីហ៊ុនម៉ាណែតសូមជួយដល់ដល់ប្រជាពលរដ្ឋក្រីក្រដែលរងទុក្ខវេទនាដោយសារលោកគ្រួសារលោកផ្កាយមួយនេះផងជួយចាប់ណា
ล่าสุด เขมรประท้วงฮุนเซนอีกแล้วครับ หลังจากที่ ชาวบ้านที่หายไป ไม่กลับมาหรือว่า ทหารที่ออกไปประชิดชายแดน สามร้อยกว่านาย ไม่กลับบ้าน นานกว่าสามสิบวัน ญาติพี่น้องประท้วงฮุนเซนถึงหน้าบ้าน นะครับ นี่คือ ผลกรรมที่ฮุนเซน ได้จ้างให้ชาวบ้าน ออกไปสู้รบกับประเทศไทย ตุยกันหมดนะครับ เห็นแล้วอดไม่ได้ อดขำไม่ได้นะครับ อดขำไม่ได้ ออกมายืนประท้วง กันที่หน้าบ้าน เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นชาวหนุ่มคนแก่คนอะไรก็มาประท้วงกันเยอะ นะครับ เป็นไงล่ะครับทีเนี้ยอยู่ยาก นะครับ สร้างความเดือดร้อนให้ประชาชนแต่ผู้นำไม่สนใจกับประชาชนเลย นะ ที่ตุยไปกันหมด ทีนี้เขาอดไม่ได้เขาเลยออกมาประท้วง เพื่อขอความยุติธรรมให้คนที่ เสียหายหรือว่าคนที่ตุยไปนะครับกับที่ครอบครัวคนที่ เขาได้ รับความเดือดร้อนรับความเสียหายจากฮุนเซนนะครับ เขานั่งแบบสบายสบายกับลูกชาย ของเขา นะฮุนเซนเนี่ยคุณมนิตกับฮุนเซนนะครับ ชาวบ้านออกมาประท้วงถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ผม เป็นไปได้เลยว่า ม็อบเขมรเนี่ยบุกบ้านฮุนเซนนะครับ มาเน็ต ทหารที่ไปชายแดน เกือบแปดร้อยนายดูคิดดูครับ แปดร้อยกว่าราย นะ หายไปไม่กลับบ้านสามสิบวัน เขาเลย ออกมาประท้วง เพื่อตามหาญาติ เขาที่สูญเสียไป ทำไมไม่กลับบ้าน เออไปไหน นะแต่ ฮุนเซนกับคุณมนิต ไม่ออกมา ให้ สื่อสารให้ประชาชนรู้ว่า คนที่ เขา เหล่าทหารเหล่านั้นคือ ได้เป็นปุ๋ย เฝ้าต้นมะม่วงไปแล้ว ปิดข่าวปิดยังไงก็ปิดไม่ได้นะครับ ทำเอาชาวบ้านแห่กันออกมาหลายๆร้อยหลายๆพัน ที่มาประท้วงฮุนเซนเพื่อขอความยุติธรรมให้คนที่ตุยไปนะครับ อีกอย่างก็เห็นใจคนที่สูญเสีย แต่อีกอย่างก็เวทนากับคนที่อยากได้ของคนอื่นไปเป็นของตัวเองนะครับ เขาไม่สนใจเลยว่าประชาชนของเขาจะเป็นอย่างไรนะ เขาปล่อยเลยนะว่าคุณจะตุยหรือคุณจะเป็นอะไรก็เรื่องของคุณ เพราะว่าพวกนี้รับค่าจ้างหมดทุกคน เสร็จงานก็รับค่าจ้าง คนไหนรอดมาก็ได้นะ คนไหนไม่รอดได้ข้าวกระสอบหนึ่ง แล้วก็ผ้าขม่าที่ไปเยียวยาคนที่สูญเสียนะครับ นี่คือวิธีการของผู้นำที่ว่ามีอำนาจ วางอำนาจ ถืออำนาจที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในเมืองพนมเปญนะ คือฮุนเซน ฮุนมานิต แล้วก็คุณมารีเมียน้อยฮุนเซนนะครับ ก็ว่าได้อ่าเห็นภาพที่เขาไปประท้วงแล้ว เวทนานะ ที่เขาได้สื่อสารบอกว่าผู้นำเนี่ยสมควรออกจากประเทศนี้ไปซะ ไม่ควรมาบริหารแบบนี้ ไม่ควรมาบริหารประเทศให้เป็นแบบนี้นะ สร้างสงครามได้ แต่แก้ไขปัญหาประเทศบ้านเมืองตัวเองไม่ได้นะครับ ทำได้กับประเทศอื่น แต่ประเทศตัวเองไม่รับผิดชอบชาวบ้านนะ กินดีอยู่ดีก็ฮุนเซนฮุนมานิต ชาวบ้านกินต้นกล้วย กินผักบุ้งนะไม่มีอะไรจะกิน แต่ผู้นำนอนหลับสบายไม่สนใจเลยนะครับ นี่คือผู้นำของคนเขมรที่เขาเชิดชูว่าเป็นคุณพ่อฮุนเซนนะ คุณพ่อเรียกคุณพ่อเลยนะ คุณพ่อไอ้บอยก็ว่าได้นะ พอเขาเดือดร้อนแบบนี้ คุณพ่อก็ไม่ช่วยเหลืออะไรลูกนะ ลูกๆ อดอยากอดกินไม่มีการไม่มีงานทำ ก็เรื่องของลูก พ่อไม่เกี่ยว แบบนี้เหรอ เห็นแล้ว โอ้ยเนาะ เวทนาคุณยายจริงๆนะ ที่ได้สูญเสียลูกที่ไปสู้รบกับทหารไทยที่ชายแดนนะ ก็ออกมาเรียกร้องขอความเห็นใจ แกก็อายุเยอะแล้วเนาะ ก็มายืนประท้วงกับลูกกับหลาน เพื่ออยากเห็นหน้าลูกครั้งสุดท้ายก็ว่าได้ แต่ไม่มีวันได้เห็นแล้วครับ เพราะเขาไม่กลับมา เพราะเขาตุยไปแล้ว ไม่มีใครกลับมาให้คุณยายและครอบครัวได้เห็นหน้าอีกต่อไปแล้วครับ สิ่งที่ได้มาคือ ความสูญเสียของทหารเหล่านั้น แล้วก็กับครอบครัวผู้ที่เสียหายนะครับ นี่คือคนที่มีอำนาจ ถืออำนาจใหญ่ที่สุด แล้วก็ปล่อยวะละเลย ไม่ดูแลประชาชนตัวเอง มีเงินเยอะ มีตังเยอะ แต่ไม่ช่วยเหลือนะ คนแบบนี้ คนเห็นแก่ตัว ยังเชิดชูได้ให้เป็นผู้นำนะ ทำไมไม่ปล่อย ไม่ขับไล่ ทำเหมือนเนปาลเลยก็ได้นะ ที่เขาปิดข่าวทุกวันนี้ ไม่อยากให้ประชาชนตัวเองเห็นข่าวเหมือนประเทศอื่น กลัวว่าประเทศตัวเองจะทำเหมือนเนปาลก็ว่าได้นะ รับไม่ได้นะ ปิดข่าวปิดอะไรไปให้หมด สุดท้ายปิดไม่ได้ เขาก็ต้องออกมาประท้วงอยู่ดี เพราะครอบครัวของเขาไปประจำการที่ชายแดนไม่กลับมา เขาก็ต้องออกมาตามหาญาติผู้ที่ไม่กลับบ้านนานกว่า สามสิบ วัน จะกลับได้ไงครับ กลับไปก็มีแต่วิญญาณนะ ไร้ร่องรอยนะ คนที่กลับไปก็เป็นแค่ผงกระดูก ไม่แค่นั้น ส่วนที่เหลือก็นู่นเผาต้นมะม่วง เป็นปุ๋ยเผาต้นมะม่วงอยู่นู่นแหละครับ ไปดูเอาว่าของใครเป็นของใคร ญาติใครเป็นของญาติใคร ครอบครัวคนนั้นคนนี้ แต่จะจำได้ไหมแล้ว มันเปื่อยละลายกันไปหมดแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ฝากพี่ๆน้าๆทุกท่านเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ว่าคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้นะครับ พูดอันไหนไม่ถูกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ให้น้าๆทุกท่านติชมมาได้ครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม